สวัสดีครับ หลังจากหยุดพักและกลับไปเยี่ยมบ้านมาก็ได้เวลาออกเดินทางต่อแล้วครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นขาที่สองของการปั่นจักรยานเดินทางรอบอาเซียนนะครับ คราวนี้จะปั่นลงทางใต้ของไทยครับ มุ่งหน้าสู่มาเลเซีย และประเทศต่างๆที่อยู่ภาคพื้นสมุทรนะครับ ยังไม่แน่ใจครับว่าจะไปประเทศไหนก่อนหลังดีนะครับ แต่ที่แน่ๆการเดินทางท้าทายขึ้นแน่นอน
กำลังก่อสร้าง
เพราะว่าประเทศส่วนใหญ่ก็จะอยู่แยกกันเป็นเกาะนะครับเดี๋ยวปั่นไปวางแผนไปครับ
รถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อรังสิต ซื้อยางนอก
ไม่ได้กำหนดอะไรไว้เป๊ะมากนะครับแล้วแต่สถานการณ์จะพาไป
อะไรหน่อยเพราะว่า ไม่ชัวร์
การเดินทางวันที่หนึ่งร้อยเก้ากว่าจะออกเดินทางก็บ่ายสามโมงกว่าแล้วครับ
ดูแลไว้ ดีกว่า ที่ร้านจักรยานใกล้บ้าน
เราไปแวะซื้อยางนอกเป็นอะไหล่ไว้หน่อย ปั่นไปตามถนนที่มุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกว่าจะไปพักที่อัมพวา แต่ว่าคงไปไม่ถึงครับ เลยไปขอพักบ้านเพื่อนแถวพระรามสองแทนนะครับ เป็นทางผ่านพอดีด้วย ได้ระยะทางแค่ สามสิบหก กิโลเมตรเองครับวันนี้ ก็กะว่าถ้าเส้นทางปั่นจักรยานผ่านบ้านเพื่อน ก็อาจจะถือโอกาสนัดเจอ และถ้าเพื่อนสะดวกก็อาจจะขอไปค้างบ้านเพื่อนด้วยเลยนะครับ
มีตลาดนัดด้วย
ทัวริ่งไหนมา
อ๋อกำลังจะไป
ที่ไหน
ลงใต้ครับ
ลงใต้เหรอ
แต่วันนี้จะไปค้างบ้านเพื่อน
ค่ำนี้ก็ไปหาอะไรกินแถวบ้านเพื่อนนี่แหละครับ เช้าวันต่อมาการเดินทางวันที่ หนึ่งร้อยสิบ ออกเดินทางแต่เช้าครับ เพราะว่าเพื่อนตื่นแต่เช้าออกไปทำงานนะครับ เราก็เลยได้ออกเดินทางตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมงครึ่ง
รามสอง
ปั่นไปหาอาหารเช้ากินริมทางครับ
<laughs>
ไม่ได้เนาะ
ครับ
ไม่ได้คืออยู่ที่ใจเราเนาะอยู่ที่ใจเรา
ครับ
โชคดีนะคะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
เราปั่นไปตามถนนบางขุนเทียนชายทะเลซึ่งอ้อมกว่าหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มากรุงเทพแถบนี้
สงสัยเส้นนี้มีคนปั่นจักรยานเยอะแน่เลย
ก็เลยอยากมาเห็นหน่อยครับแปลกตาดีจริงๆครับ
ทางจักรยาน
ไม่อยากเชื่อว่านี่อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ ริมถนนยังมีทุ่งเหลืออยู่ แต่ก็ไม่ได้เห็นทะเลกรุงเทพหรอกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปั่นเข้าไปในซอย
เป็นครั้งแรกที่มาย่านนี้ของกรุงเทพ ร้านซีฟู้ดเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย
มาเส้นนี้ทำให้ต้องปั่นเพิ่ม ยี่สิบ กิโลเมตรได้ครับ พอมาถึงคลองโคนก็มีทางแยกไปหาดชะอำระยะทาง แปดสิบห้า กิโลเมตรครับ ก็เลยเลือกมาทางนี้นะครับ
หมดแล้ว
เพราะว่าไม่อยากจะไปตามถนนสายหลักรถมันเยอะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะฮะ พอมีทางสายเล็กให้เลือกไปอยู่ครับ
มาช่วยพี่เขาค่ะมีทางแยกไปหาดชะอำด้วยอ่ะ แสดงว่าไม่ต้องปั่นตามถนนใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะ วิวสวย
โยของเราแค่เพชรบุรียังขี่กันไม่ทั่วเลย
<laughs>
ถ้าเข้าวงเอาวันยังไปไม่ทั่วไปแล้วไปเวียดนามโอ้โห นี่รถคันนี้เหรอ
ใช่
ไม่พังกลางทางเหรอ
ก็เสียก็ซ่อมมีเสียบ้าง นี่คือนาเกลือใช่ไหม นะสองข้างทางเป็นแบบนี้หมดเลย ตอนแรกเห็นนึกว่า นึกว่าคุก ความจริงมันคือที่เลี้ยงรังนกอ่ะ ที่เลี้ยงนกนางแอ่นให้มาทำรังอ่ะ ถ้าตรงไปมันเข้าเมืองอ่ะ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายทางเนี้ย มันจะไปทางพวกพวกหาด หาดปึกเตียน หาดเจ้าสำราญ หาดชะอำ หาดเจ้าสำราญเลี้ยวขวา อีกสามสิบกิโล
ปั่นระยะไกลวันแรกหลังจากพักขามาสองอาทิตย์ก็รู้สึกล้าๆบ้างเหมือนกันนะครับ
ด้วยเหรอ
แต่ว่าแป๊บเดียวก็ปรับตัวได้ไม่มีอาการปวดหลังปวดเอวอะไรนะครับ คืนนี้เรามาขอกางเต็นท์นอนในวัดพระบอกให้ไปถามที่ป้อมยามตำรวจนะครับ พอมาถามเขาก็ให้เรามากางเต็นท์นอนในศาลาบริเวณวัดนี่แหละครับ ที่มีพระพุทธรูปสีขาวตั้งอยู่เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดเพชรบุรีแล้ว อีก ยี่สิบ กิโลเมตรก็จะถึงหาดเจ้าสำราญ จากนั้นก็จะเป็นชะอำแล้วก็หัวหินนะครับ การเดินทางวันที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตื่นสายครับ เก็บของเสร็จก็ว่าจะไปกินข้าวตามที่พระบอกนะครับ ตอนนั้นก็เลยรู้ว่ายางหลังรั่ว ก็เลยต้องเปลี่ยนยางก่อนนะครับ กว่าจะเปลี่ยนยางเสร็จเนี่ย พระก็ลงปาติโมกข์กันแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระครับ เราก็เลยไปหาข้าวกินเองนะครับ เส้นทางวันนี้ก็ยังเห็นวิวนาเกลือตามสองข้างทางเหมือนเดิม รู้สึกว่าตัวเองปั่นอืดๆยังไงไม่รู้นะครับ พอถึงหาดเจ้าสำราญก็เลยแวะพักสักหน่อยนะครับ หาดเงียบมาก เรานั่งกินกาแฟไปอ่านหนังสือไปร่วม สอง ชั่วโมงได้ครับ เจอเรื่องเกี่ยวกับรูปปั้นโมอายบนเกาะอีสเตอร์นะครับ อยากจะไปดูด้วยตาตัวเองสักครั้งครับ แต่อยู่อเมริกาใต้โน่นน่ะ พอปั่นมาถึงหาดปึกเตียนก็แวะอีกรอบครับ
อีกหนึ่งกิโลจะถึง เตียน
หาดนี้มีรูปปั้นตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีแทบจะครบเลยมั้งครับ สงสัยว่าทำไมถึงมาตั้งที่นี่นะฮะ เพราะเคยเห็นอยู่ที่ระยองไม่ใช่หรอครับ ปั่นต่อมาเรื่อยๆก็มาถึงชะอำก็แวะชมวิวถ่ายรูปครับ ที่ชะอำเนี่ยคนเยอะกว่าสองหาดที่ผ่านมามากเลยนะครับ บรรยากาศคึกคักกว่าเยอะเลยครับ จักรยานก็ยังมีปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่นะครับ เกียร์มีปัญหา เราลองปรับสายเกียร์ดูแต่ว่ากลับแย่กว่าเดิมครับ คงต้องไปหาร้านเปลี่ยนสายเกียร์ให้ใหม่
รถวิ่งเร็วมาก
คืนนี้ได้มานอนที่หัวหินครับ พักเกสต์เฮาส์ที่หนึ่งชอบตรงที่ได้นอนห้องใต้หลังคาครับ ดูส่วนตัวดีครับ
เนี่ยถึงหาดแล้วอะ เกสต์เฮาส์อยู่ไหนวะ <laughs> ยังไม่เจอป้ายเกสต์เฮาส์เลย ดูสไตล์แล้วที่นี่น่าจะราคาย่อมเยาหน่อย คือเป็นเหมือนบ้านคนแล้วเขามาทำเป็นเกสต์เฮาส์ชื่อว่า King's Home
เปิดไอ้นี่ให้เขาเรียก
ไม่อยู่
tree house ไง
หรอ
เออเป็น tree house ถ้าไม่งั้นจะเป็น proper room ก็จะต้องเป็นพัดลมนะคะ
โอ้ โห
อยู่กี่คืนนะคะถ้า
คืนเดียวครับ
คืนเดียวเอาไปดูกันไปดูกัน
นี่ห้องแบบว่า โอ้โห
วิว
เป็นอย่างนี้
วิว ห้องน้ำอยู่ข้างนอกสระน้ำแล้วก็ที่นั่งอยู่ข้างอยู่ในสวนนะคะ
อ่า อันนี้สองร้อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ออกไปเดินตลาดหาของกินแล้วก็กลับมาพักผ่อนนะครับ
บรรยากาศก็คล้ายกับพัทยานะแถบนี้ เนี่ย ขามันเป็นแบบว่าเล็กๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้าไอ้โซ่
ขอบคุณนะคะ
ได้เวลาเอารถไปซ่อมแล้ว ไปเปลี่ยนสายเกียร์ เพราะว่าเมื่อวาน อยากลองซ่อมเองปรากฏว่าสายเกียร์มันหลุดอ่ะ เออตอนนี้ก็มาถึงที่ร้าน จักรยานนะเป็นศูนย์ของ แอล เอ ก็ มีช่างมีอะไรอยู่ คือเมื่อวาน ไอ้ตัวเนี้ยมันชิดกับโซ่มาก แล้วผมพยายามจะแก้ไข แล้วพอไขน็อตไขอะไรจะดึงกดดึงไม่ออกเพราะว่า
การเดินทางวันที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กว่าจะออกจากหัวหินก็สายมากแล้วนะครับ เพราะว่าตื่นสายด้วยแล้วก็เอาจักรยานออกไปซ่อมอีกครับ เสร็จแล้วถึงกลับออกมาเก็บของออกเดินทางสรุปก็เปลี่ยนสายเกียร์ไปนะครับ กะว่าไปถึงภูเก็ตค่อยเปลี่ยนจานหน้า ลองสอบถามราคาเขาดูเขาบอกว่าแค่ ห้าหกร้อย บาทฮะ
ได้กางเกงใหม่ที่รู้สึกว่ามันเหมาะกับการปั่นจักรยานมาก คือมันเป็นกางเกงคล้ายๆกางเกงเลแต่ไม่ใช่ เพราะขามันจะ ขามันจะ เล็ก นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเวลาปั่นเนี่ยมันจะเข้าไปพันกับโซ่ ชอบสถานีรถไฟที่หัวหินจัง สวยๆ ดูดิ สวยดีอ่ะ
เราปั่นมาสักพักก็ยางรั่วอีกแล้วครับตั้งแต่เข้าประเทศไทยมานี่รั่วแทบทุกวันครับ
มีเสียงฟึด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 เหมือน คือกำลังคิดว่าสาเหตุที่มันรั่วบ่อยเนี่ยมันเกิดจากยางนอก หรือเกิดจากอะไร เพราะมันบ่อยจริงๆนะ ตั้งแต่เข้าประเทศไทยมาเนี่ย รั่วแทบจะทุกวันนะอะพูดงี้ดีกว่า โอ้ย
คราวนี้เราก็เลยเปลี่ยนเอายางนอกเส้นใหม่มาใส่นะครับ เพราะคิดว่าปัญหายางรั่วบ่อยๆเนี่ยน่าจะมาจากการสึกของยางนอกนะครับ จะว่าไปก็ใช้มันเดินทางมา หกพัน กว่ากิโลเมตรแล้วนะครับ คงถึงเวลาของมันแล้วนะครับ ระหว่างที่สารวนกับการซ่อมจักรยานก็มีนักปั่นมาจอดแวะคุยด้วยครับ เขาเป็นชาวเกาหลี เห็นบอกว่าเดินทางปั่นมาจากกัวลาลัมเปอร์นะครับ เป้าหมายคือกรุงเทพ แล้วก็จะบินกลับเกาหลีใต้นะครับ
How long have you
어,
started your trip?
today, today is thirty day. thirty, today,
Thirteen.
today, thirty day.
Ah, three zero?
Yeah.
เขาปั่นมา สามสิบ วันได้แล้วครับ เห็นบอกว่าเคยปั่นจากจาการ์ตาไปบาหลีด้วยนะครับ ใช้เวลา สี่สิบ วัน พอเปลี่ยนยางเสร็จก็ไปแวะพักกินกาแฟหน่อยครับ ฝนตกพอดีเลย ก็เลยนั่งรอฝนหยุดแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ
อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยนะเนี่ย ปั่นมาได้ยี่สิบกว่าโลแล้วพักหน่อย เมื่อกี้จอดแวะเปลี่ยนยางข้างทางเหนื่อย
มาเจอป้อมยามตำรวจก็เลยมาขอกางเต็นท์นอนครับ
เลี้ยวซ้าย
หลังๆเวลาไปขอพักที่วัดพระไม่ค่อยให้พักเท่าไหร่นะฮะ
ถามตำรวจดู
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมยาวรุงรังดูไม่น่าไว้ใจหรือเปล่านะครับ
อ๋อครับ
ไม่เหมือนตอนผมสั้น skinhead เหมือนคิดศึกใหม่
ตรงที่ไม่เกะกะ
จากตรงนี้เหลืออีกเจ็ดกิโลก็จะถึงกุยบุรีแล้วนะครับ
ปลายชิด ถ้าเกิดฝนตกก็ ได้
อ๋อตรงนี้ก็ได้
สรุปได้ที่พักแล้ว ได้ที่กางเต็นท์แล้ว นี่แหละตรงนี้ คือตอนแรกที่ตำรวจบอกให้ไปกางตรงโน้น แต่ไปไปมาๆเขาก็บอกให้มากางตรงนี้แทน เพราะว่ากลัวฝนเวลาฝนตกแล้วน้ำมันไหล กลัวเราจะเปียก
คุณตำรวจเขาก็ให้พักครับ แต่ขอให้เราเก็บเต็นท์ออกเดินทางแต่เช้าหน่อยนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เราออกไปซื้อขนมปังกับนมมากินเป็นอาหารเย็น แล้วก็ปะยางในที่รั่วให้เรียบร้อยก่อนจะพักผ่อนนะครับ กำลังคิดว่าจะปั่นจักรยานไปถึงชุมพรแล้วก็นั่งเรือไปเกาะเต่านะครับ จากนั้นตอนกลับขึ้นฝั่งจะนั่งเรือไปขึ้นที่สุราษฎร์ แล้วก็ค่อยปั่นจักรยานต่อไปภูเก็ตนะครับ พอดีมีเพื่อนอยู่ที่นั่นด้วย ว่าจะไปขอพักบ้านเพื่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ ครับ เอาไปแล้ว
การเดินทางวันที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตื่นแต่เช้าเก็บของออกเดินทางต่อครับ ปั่นจักรยานมาแวะหาข้าวเช้ากินที่ตัวตลาดกุยบุรีนะครับ จากนั้นก็ปั่นจักรยานต่อไปจนเกือบถึงตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ก็แวะกินกาแฟหน่อยนะครับ พอถึงตัวเมืองก็ปั่นจักรยานไปตามถนนเลียบชายหาด ถ่ายรูปเล่นแล้วก็แวะกินขนมจีนน้ำยาน้ำพริกริมหาดนะครับ
วิวสวยมากตรงนี้ วิวสวยชอบ ได้ถ่ายรูป สวยๆสองสามรูปแค่นี้ก็ happy ละสำหรับการเดินทางในแต่ละวันเนี่ย ไหนๆมาถึงประจวบแล้วก็ไปอ่าวมะนาวซะหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ถามคุณป้าที่ร้านขนมจีน แกบอกว่าจะต้องเข้าไปในเขตของทหาร
เราปั่นจักรยานผ่านกองบินห้าเขตของทหารนะครับ เพื่อไปเที่ยวอ่าวมะนาว เงียบสงบดีครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะมาก จากนั้นก็ไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เข้าไปไม่นานมากครับ เพราะว่าจอดจักรยานทิ้งไว้ด้านนอกนะฮะ ก็เลยแอบกังวลนิดนึง
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอแล้วนะครับ ฝนตกหนักมาก รอให้ฝนซาลงแล้วค่อยเดินทางต่อแล้วกัน หลบฝนอยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี่แหละ
ตอนที่ออกมาจากพิพิธภัณฑ์ฝนตกหนักมากเลยครับ ก็เลยนั่งรอจนฝนซาแล้วก็ค่อยปั่นจักรยานฝ่าฝนไปนะฮะ ระหว่างปั่นต่อไปก็คิดว่าวันนี้จะไปถึงทับสแกหรือเปล่านะฮะ ก็บังเอิญเห็นป้ายบอกว่าหาดวนกรอยู่ห่างออกไปกิโลครึ่งครับ ก็เลยคิดว่าคืนนี้ไปกางเต็นท์นอนที่นี่ดีกว่านะครับ
คือพอมาถึงทางเข้าหาดอ่ะ มันต้องเข้าไปอีกสามกิโล แล้วคือมันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติแล้วไงก็ไม่มีหมู่บ้านคนไม่มีอะไร ก็เลย ต้องไปหาซื้อเสบียงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวอด ก็ได้เนี่ย เมื่อกี้ปั่นไปโอ้ไปกลับประมาณสี่โลได้มั้งเนี่ย ได้นมกับขนมปังโยเกิร์ต แล้วก็ ยังมีแก้วมังกรเหลือจากเมื่อวานอีกผลหนึ่ง ยังไม่ได้กิน เงียบมากอ่ะ คือปั่นเข้ามาเนี่ยสามกิโลอ่ะ ยังไม่มีรถสวน ไม่มีใครมา ไม่เจอคนสักคน นั่นไงเห็นทะเลแล้ว รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะอ่ะ ไม่ได้มาประมาณแปดปีอ่ะ โอ้ มีคนมากางเต็นท์นอนด้วย ถึงแล้วหาดพระนกร พี่ครับ จะมาติดต่อกางเต็นท์นอนนะครับ
กางเต็นท์ไปกางได้เลยค่ะ ตรงไหนก็ได้
อ๋อ
เขาก็ไปเสียค่า
ครับ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมีป้ายอาหารตามสั่งไม่รู้ร้านเขาปิดหรือยัง
อ๋อ น้องไปติดต่อตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวร้านเขาปิดนั่นนะคะ ที่มี
ที่ ที่มีป้ายสีขาวๆเหรอครับ ตรงนู้นมีคนปั่นจักรยานมาเหมือนเราเลย สั่งอาหารไว้แล้ว เดี๋ยวไปหาทำเลกางเต็นท์นอนก่อน
เคยมานานหลายปีแล้วครับ รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ แต่ว่าต้นสนยังเยอะเหมือนเดิมครับ เราก็หาทำเลกางเต็นท์นอนในป่าสนนั่นแหละครับ ติดชายหาดเลย กลัวอย่างเดียวคือฝนครับ เขาไม่ให้กางเต็นท์นอนในศาลา ตอนมาถึงก็หกโมงแล้วครับ ร้านอาหารกำลังจะปิด เลยไปสั่งข้าวไว้ก่อนนะครับ ตอนก่อนจะเข้ามาที่ตัวอุทยาน เราก็แวะซื้อขนมกับนมมาไว้เป็นเสบียงด้วยแล้วครับ เพราะกลัวว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีอะไรขายนะครับ ก่อนไปอาบน้ำก็ลงเล่นน้ำทะเลแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นไม่มีใครเลยเล่นน้ำอยู่คนเดียวเหมือนเป็นเจ้าของหาดเลยครับ อาบน้ำเสร็จก็ต้องรีบหากางเกงขายาวมาใส่นะครับ เพราะว่ายุงเยอะมาก
พอหอมปากหอมคอ พรุ่งนี้เช้าค่อยเล่นใหม่ เอาแบบ
การเดินทางวันที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ โชคดีเมื่อคืนฝนไม่ตกครับ เช้านี้ก็ลงเล่นน้ำอีกรอบนะครับ กว่าจะได้ออกเดินทางก็ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วครับ เมื่อคืนมีคนปั่นจักรยานมากางเต็นท์นอนคนเดียวเหมือนเราเลยฮะ แต่ว่าดูท่าทางพี่เขาไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครนะครับ บางทีเวลาออกเดินทางคนเดียวเขาก็อาจจะต้องการใช้เวลาสงบสงบคนเดียว เราก็เลยได้แค่ทักทายแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่อนะครับ เราปั่นจักรยานไปทางชุมพรตามถนนเพชรเกษมครับ
เดี๋ยวไปจ่ายค่าธรรมเนียมกางเต็นท์ก่อน ที่จะเดินทางออกจากอุทยาน มาจ่ายค่าธรรมเนียมอะครับ
พักกินข้าวเที่ยงที่ปั๊มน้ำมันปตท.ต่อด้วยกาแฟ เรานั่งอยู่ที่นั่นเกือบสองชั่วโมงได้ครับ เพราะว่าฝนตกด้วยเลยรอให้ฝนซาลงหน่อยครับ ถ้ารอให้ฝนหยุดก็ไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่นะฮะ ก็เลยต้องปั่นท่ามกลางสายฝนครับ จนเหลือระยะทางประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรจะถึงชุมพรก็หาที่พักค้างแรมครับ
ห้าโมงสี่สิบนาทีแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องคิดแล้วว่าจะต้องไปนอนที่ไหน
เจอป้อมสายตรวจตำรวจแต่ไม่เจอตำรวจครับ เราก็เลยไปพึ่งพระแทน ขอกางเต็นท์นอนที่วัดธรรมรัตน์นะครับ เจ้าอาวาสก็ขอดูบัตรประชาชนแล้วท่านก็เก็บเอาไว้นะฮะ ก่อนออกเดินทางพรุ่งนี้ก็ค่อยไปขอคืนจากท่านนะครับเรานั่งคุยกับพระที่วัดแถวหน้ากุฏิอยู่นานเลยครับ
ตังค์มาหลายปี แล้วพอหมดทริปนี้ก็หมดเงินพอดี
พระท่านก็สนใจการเดินทางของเรานะครับ ก็เลยพากันซักถามใหญ่เลยครับ พรุ่งนี้กะว่าจะเดินทางไปให้ถึงชุมพรครับ
เอ ก็ได้ที่ทำเลกางเต็นท์นอนที่หน้ากุฏิของพระนี่แหละครับ
เลขาเลขา มันได้ชื่อเลขาเลยลงเลขา แล้วก็มามักกะทายกวัด